Maultaschensalad อร่อยๆมาทานด้วยกันค่ะ
ใครทำเสร็จก่อนก็กินก่อนได้เลย ไม่ต้องรอกันนะ อันนี้เป็นสลัดผักสดผักต้มด้วยแหละ แล้วก็ใส่พร้อมกับ Maultaschen ลองกินดูนะ
สวัสดีค่ะ พี่วัดยังอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ วันนี้จะพาทำสลัดแบบง่ายๆนะคะ ใส่ Maultaschen เข้าไปด้วย Maultaschen ก็คือเกี๊ยวไส้เนื้อสับหรือหมูสับปรุงรสนะคะ แต่รสชาติเขาก็แบบอาหารฝรั่งนะคะ
Maultaschen ธรรมดาก็จะเอามาทำเป็นต้มแกงจืด คล้ายๆต้มแกงจืดนะต้มซุป อันนี้มัน
เขาทำเป็นทอดก็ได้ค่ะทอดใส่ไข่ก็ได้
ทอดใส่ไข่ก็ได้ แต่วันนี้จะเอามาทำเป็นสลัดเนาะ เพื่อจุดประสงค์ก็คือจะได้ทานผักเยอะๆนะ กินกับผักนี่
สำหรับผักที่จะใส่นี่ก็มีบรอกโคลีแล้วก็แครอทนะคะ อันนี้จะนำไปต้มให้สุกก่อนนะ แล้วก็จะมีพริกหวานหัวหอมแดงแล้วก็ผักสลัดนะคะ อันนี้เป็นผักสด ในถุงนี้มีเกี๊ยว 6 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะต้ม 3 ชิ้นก็พอ ชิ้นใหญ่ไส้แน่นเลยนะคะ
เอามาต้มนั่นแหละ
ประมาณต้ม3 นาที
ชิ้นใหญ่ 3 ชิ้นก็ชิ้นใหญ่แล้ว
ต้มในน้ำเดือดใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะคะ สุกแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็จะลวกผักนะคะ บรอกโคลีกับแครอท ลวกให้สุก วิธีลวกผักให้สุกสวยกรอบนะคะ เพื่อคงความเขียวไว้นะ เราก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็น
ลวกผักเสร็จแล้วต้องเอามาน็อกน้ำเย็นใช่ไหม ที่นี่แบบว่าน็อกปุ๊บเย็นปั๊บ <laughs> น้ำเย็นเจี๊ยบ ไม่ต้องใช้น้ำแข็งอะไร น็อกน้ำเย็นจริงๆ เขียวป๋อเลย เจอน้ำเย็นๆเข้าไปผักเขียวป๋อเลยนะเนี่ย น้ำเย็นเย็น ทำน้ำสลัดแบบง่ายมาก ใส่นี่แหละเลย ใส่น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอก 1 ช้อน เกลือ เกลือเล็กน้อย แล้วก็พริกไทย แล้วแต่ชอบนะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าน้ำส้มเหรอ เปรี้ยว รสที่ออกน้ำที่ออกรสเปรี้ยว
เอซิกอะไรค่ะเอซิกอะ
เอซิดก็คือออกรสเปรี้ยว
มันเป็น
ตอนแร กว่าจะใส่น้ำมะนาว แต่ทีนี้เขามีน้ำเปรี้ยวๆอย่างนี้
อันนี้มันแบบ เอซิกของอิตาเลียนเนาะมันทำจากองุ่นดำ
ทำจากองุ่นดำ เดี๋ยวมาชิมดูก่อนแหละว่ามันจะเปรี้ยวขนาดไหนแล้วค่อยเติมอีกที ทำใส่ในนี้เลยนะ ทำใส่ในถาดผสมนี้เลย เพื่อความสะดวกไม่ต้องล้างเยอะ ใส่นี้เข้าไปด้วย ชื่อ ของเราเรียกว่ามัสตาร์ด ใส่มัสตาร์ดเข้าไป ประมาณ ครึ่งช้อน
คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสดูตามชอบนะคะ
เดี๋ยวหั่นอันนี้ให้เป็น ชิ้นเล็กๆก่อน เมาทัดเส้น หั่นออกมาแล้วสวย หอมด้วย 3 ชิ้นนี่ก็ได้ตั้งเยอะนะ เพราะมันชิ้นใหญ่ สลัดก็ง่ายๆเนาะ ผสมลงไปในชามผสมนี่เลย ผักต้มก็จะมีบรอกโคลีกับ แครอท
ถ้าผักสดใส่ไม่หมดก็เหลือให้หนูได้ก็ได้เหลือให้หนูก็ได้นะถ้ามันเยอะอะหนูก็กินได้
มีการแบ่งกันระหว่าง
หมายถึงว่าถ้าใส่ไม่หมดอ่ะ
ของสด
เพราะว่าเดี๋ยวหนูผัดกับถั่วงอกก็ใส่
อันนี้ก็ใส่หัวหอม ผักต่างๆเนาะ หัวหอม พริกเม็ดใหญ่ อ้าว ที่บอกว่าจะใส่ไม่หมด หมด แล้ว
เหลือแต่ถ้วย
เหลือแต่จานเปล่า เพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็คลุกๆให้เข้ากันเลยนะ ก็คือคลุกผักทั้งหมด หน้าตาออกมาสวยแล้ว ออกมาน่ารับประทาน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะสำหรับสลัด จานอร่อย ใส่จานเปลี่ยนจานเฉยๆแต่ว่าขนาดเท่ากันเลย ไซส์เดียวกัน ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่เมาส์ค่ะ เมาส์ทาเส้น 3 ชิ้นแบ่งได้เป็น 6 ชิ้น
สลัดเมาทาเซ่
เมนูนี้ก็ถือว่าอร่อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ